วันนี้นะคะคุณตาอยากเข้าป่าหาเห็ดค่ะเราก็เลยมาที่บัคฮอนเบย์บัคฮอนพาร์คเพื่อเดินดูเห็ดป่านะคะบรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อนเลยเข้าป่าหาเห็ดจ้า เจอเห็ดอันนี้แล้วเชนเดเรลโอ้โหอ้าคุณตาเก็บแล้วเชนเดเรลอันนี้อร่อยอันใหญ่อยู่ได้หน่เหลืองๆอย่อ่ออีกเรวมูหนึ่งบาน หลายแล้วมีแน่นระงโง่คนนู้ยมันระงโง่ขาวบ้นุนะ่พี่นอนเลยคือบอสนี่น่าจะเป็นเห็ดนางรม Doug said <Yeah. S 1> it s e e m to be oyster we gonna pick it up เนี่ยฮะคือแบบชี้ใหญ่เลยแปลกโอง่ I don't know is boots like this or not but we can look in the book น่าจะเป็นเห็ดระงอกนะคะพอเห็ดระงอกคนนึงพี่น้อง it is we found this one again look awesome But I don't know what is it but oh hmm. you eat? I'm not sure. Need to check on our website and our book. Wow. I think we We found the big this big guy. That, I don't think you can eat that oh, one. I, think, I saw the one with this tongue. Oh my gosh. The God it he said you can eat it. I don't believe it เหมือนปะการังเลยพี่น้อง oh it's hard it, it look like coral it's mushroom ใก้ใกล้กันเจอเห็ดพึ่งอีกเห็ดเพิ่งเห็ดเพื่องกอันนี้ ตั้งจากอันเมื่อกี้เมื่อกี้สีน้ำตาลอันนี้สีเหลือง